สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เรื่องบัญญัติไตรยางศ์คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ไปดูกันต่อที่ข้อ 4 นะคะ โจทย์บอกว่าจอยเทนมสด 2 ลิตรใส่แก้วนะคะ แก้วละเท่าๆกันได้ 8 แก้ว ถ้าจอยต้องการเทนมสด 5 ลิตรใส่แก้ว โดยให้แต่ละแก้วมีปริมาณเท่าเดิมนะคะ ถามว่าจอยจะเทนมสดได้กี่แก้วนะคะข้อนี้โจทย์บอกมานะคะว่าถ้าเราเทนม 2 ลิตรนะคะ เท่าๆกันเนี่ย แก้วหนึ่งเท่าๆกันนะ จะได้ 8 แก้ว วิธีทำก็ทำเหมือนข้อที่ผ่านมานะคะ ก็คือขั้นแรกเลยเราจะ เขียนสิ่งที่โจทย์บอกลงไปก่อนนะคะ ก็คือนมสดเท่าไหร่คะ 2 ลิตรวิธีทำนะคะ นมสด2 ลิตร เป็นยังไงคะ เทใส่แก้วได้เท่าไหร่คะ 8 แก้วนะคะ เท ใส่ แก้วได้ 8 แก้วเหมือนเดิมเลยนะคะ เราอยากรู้ว่าถ้า 5 ลิตรจะได้กี่แก้ว เราต้องหาก่อนว่า 1 ลิตรมันได้กี่แก้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำนะคะ ทางซ้ายก็คือนมสด ทำให้เป็นเลข 1 เนาะ นมสด 1 ลิตรเนี่ยจะเทได้กี่แก้วถูกไหมคะเท ใส่ นะคะ เทใส่แก้ว เท ใส่ แก้วได้นะคะ โดยการนำ8ตั้งไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ เสร็จแล้วย้ายเลข2มาหาร8นะคะ ก็จะได้เป็นขอโทษค่ะ ก็จะได้เป็น8นะคะ ส่วน2แบบนี้นะคะ8หาร2นะคะ ก็จะได้เป็น4แก้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้านมสด1ลิตรนะคะ เราเอามาเทใส่แก้วก็จะได้ทั้งหมด4แก้วนะคะ เสร็จแล้วไปดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าถ้าเท5ลิตรนะคะ จะได้กี่แก้ว ก็แปลว่านมสด5ลิตร นะคะ เท ใส่แก้ว ได้ก็นำ4แก้วตั้งไว้ก่อน เพราะว่า1ลิตรได้4แก้ว แล้วเททั้งหมดกี่ลิตรล่ะ เท5ลิตร ก็เอา5ไปคูณถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น4คูณ5ก็จะได้20นะคะ หน่วยเป็นอะไร หน่วยก็เป็นแก้วเหมือนเดิม แปลว่าเราได้คำตอบแล้วว่านมสด5ลิตรก็จะได้ทั้งหมด20แก้วนั่นเองสรุปนะคะ ดังนั้น จอย นะคะเท นม สด ได้นะคะ20แก้ว ตอบค่ะ ตอบ20แก้วเลย ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อที่4ค่ะ ไปดูกันต่อที่ข้อ5นะคะข้อ5บอกว่าน้ำเชื่อม8ขวดนะคะ ใช้ผสมเพื่อทำน้ำผลไม้ได้200แก้ว น้ำเชื่อม18ขวดล่ะจะใช้ผสมน้ำผลไม้ได้กี่แก้วนะคะขั้นตอนการทำก็ทำเหมือนเดิมเลย บรรทัดแรกเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาว่าอะไรน้ำเชื่อมใช่ป่ะ เขียนไปค่ะน้ำเชื่อม8ขวด ใช่ไหมคะ ผสม น้ำ ผลไม้ นะคะได้200แก้วแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะต่อไปนะคะเราก็ดูนะคะว่า น้ำเชื่อม1ขวดเนี่ยจะได้น้ำผลไม้กี่แก้วนะคะก็เหมือนเดิมค่ะน้ำเชื่อม ทำฝั่งซ้ายนะคะให้เป็น1น้ำเชื่อม1ขวด ผสม น้ำ ผลไม้ได้นะคะก็นำ200อยู่เหมือนเดิมก่อนนะคะ ส่วนหรือว่าหารนะคะหารด้วย8นะคะก็8เอามาจากไหน8เอามาจากตรงนี้นะคะฝั่งซ้ายทีนี้เราก็หารเลยค่ะ200หาร8เนาะ ก็ จะได้นะคะ8 2 16เหลือเศษ4ถูกไหมคะตั้งหารสั้นเนาะ8 5 40นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ200หาร8มันก็จะได้25แก้วนั่นเองนะคะอันนี้ใส่ไป ต่อไปเราก็ไปดูว่าโจทย์ถามหาน้ำเชื่อมกี่ขวดล่ะ18ขวดถูกไหมคะเราก็ต้องนำไปคิดต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้า18ขวดแล้วมันจะได้กี่แก้ว เราก็เขียนไปเหมือนเดิมน้ำเชื่อม18ขวด นะคะ ผสม น้ำ ผลไม้ ได้นะคะก็นำ25ตั้งไว้ก่อนเพราะว่า1ขวดนะคะน้ำเชื่อม1ขวดมันได้25แก้วละทีนี้1ขวดได้25แก้วแล้ว18ขวดได้เท่าไหร่ก็นำไปคูณนะคะซึ่งเราก็นำนะคะ18ไปคูณ25นะคะ18ไปคูณ25ก็จะได้เป็น450นั่นเองนะคะก็ได้และคำตอบก็คือ450แก้วนะคะเดี๋ยวเราสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้น น้ำเชื่อม 18 ขวด ใช้ ผสม น้ำ ผลไม้ ได้นะคะ450 แก้วนะคะตอบ 450 แก้วนั่นเองนะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้อที่ 5 ค่ะ ไปดูกันต่อที่ข้อ 6 นะคะข้อ 6 โจทย์บอกว่า ดินสอ 6 แท่งนะคะราคา 15 บาทถ้าหน่อยซื้อดินสอ 24 แท่งนะคะต้องจ่ายเงินกี่บาท ขั้นตอนการทำเหมือนเดิมดูว่าโจทย์บอกอะไรมาโจทย์บอกว่าดินสอ 6 แท่งราคา 15 บาทใช่ไหมเรานำมาเขียนก่อน ดินสอ 6 แท่ง ราคา 15 บาทก็ได้ละสิ่งที่โจทย์บอกเสร็จแล้วเราหาก่อนว่าดินสอแท่งหนึ่งเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะคะเราก็เขียนไปค่ะดินสอ 1 แท่ง ราคานะคะโดยการนำ15 ตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยนำ6 มาหารนะคะข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันหารไม่ลงตัวเดี๋ยวเราก็ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไว้เนาะ ก็ตัดนะคะโดยการนำ3มาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ3 5 15 3 2 6ก็คือได้5ส่วน2บาทนั่นเองนะคะเราก็ติดไว้อย่างนี้เลยนะคะเป็นเศษส่วนไว้เพราะว่าดินสอ1แท่งก็ราคา5ส่วน2บาทนะคะต่อไปโจทย์ถามว่าถ้าซื้อดินสอ24แท่งใช่ไหมเราก็คิดไปค่ะดินสอ24แท่ง ราคานะคะก็นำ5ส่วน2ตั้งไว้ก่อนเสร็จแล้วก็คูณเข้าไป ด้วย24นะคะ24ก็คือ24ส่วน1เนาะเผื่อใครงงนะคะ เสร็จแล้วเราดูว่ามีอะไรตัดกันได้บ้าง2กับ24นะแม่2หารออกได้ใช่ไหมคะ2 1 2 2 12เป็น24จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะก็จะได้12 5ก็คือ60 60นะคะส่วนด้วย1ก็คือ60นั่นเองแปลว่าถ้าเราซื้อดินสอ24แท่งเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเงิน60บาทนะคะสรุปดังนั้น นะคะ ต้องจ่ายเงิน นะคะ60บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ตอบไปค่ะ60บาทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อที่6ค่ะ